แล้วมันต้องตัดสูง
สวัสดีครับ วันนี้มาถึงก็มาดูนากันต่อเลยครับ นี่ครับ ระหว่างผมเอ็ดมินไปขายหวยครับ พ่อบรรเลงเลยครับนานี้มันค่อนข้างที่จะมีหญ้าพวกกระเนง ขึ้นเยอะครับพ่อบรรเลงตัดทั้งแปลงเลยเนาะนี่ นานี้ทั้งผืนเลยนะครับพ่อ
ทั้งเพลงเลยนี่ ตัดเสร็จ
ตัดเสร็จนี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ นี่ครับพ่อตัดทั้งแปลงเลยครับตอนนี้ มันมีน้ำขังพอประมาณครับแล้วก็ พอตัดแล้วข้าวมันขึ้นมาใหม่ นี่ครับใบมันยังเห็นร่องรอยการตัดอยู่นิดหน่อย พอขึ้นมาใหม่นี่ก็คือมีแต่ข้าวเลยครับทั้งนั้นเลยครับสวยครับตอนนี้
ยากเลยไอ้ยากอะไรเกิดไม่ทัน
หญ้ากับไอ้พวกวัชพืชต่างๆมันขึ้นไม่ทันครับมันสู้ข้าวไม่ได้ครับถ้ามันมีน้ำนะมีน้ำขังอ่ะข้าวมันจะชนะ ส่วนใบพวกใบข้าวใบอะไรครับที่เห็นอยู่เนี่ยตามน้ำมาเห็นพอเห็นอยู่ครับ พวกนี้ก็ปล่อยให้มันอยู่ในนี้แล้วครับมันเป็นย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กับเรา
เอาไปเข้าร่มก่อน
โอ้โหมาถึงฝนตกเลยครับเนี่ย ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับนี่ โอ้โหลงจากรถฝนตกทันทีฮะ นี่ครับวันนี้พา มาชมนานะครับแล้วก็เดี๋ยว มาเขาเรียกมาซ่อมคันนาบางส่วนครับ มันมีบางส่วน
ผลของการเอาใบไม้ ไปช้ำชาใบก้ามปูนี่เห็นไหม
ตรงนี้บอก อ๋อตรงนี้พ่อบอกว่าไอ้ผลของการ
ลงใบไม้อะ
ก่อนเราจะไอ้ไถหว่านนะครับพ่อได้เตรียมดินโดยการเอาพวกใบไม้พวกใบก้ามปูนะครับใบช้ำฉาพวกอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ใบขี้เหล็ก
ใบขี้เหล็กต่างๆนะครับเศษใบไม้
ที่เศษที่กวาดใบไม้ตามที่ในบริเวณบ้านในบริเวณนี้ต่างๆดูแล้วเอามาลงประมาณ 4-5 รถปิกอัพ
4-5 รถปิกอัพ
ตรงนี้ขี้เหร่มากเลยตรงไหนที่ขี้เหร่ตรงนู้นพอเจอใบไม้ย่อยสลายแล้วมันเริ่มออกอาการแล้ว
นี่ ก่อนหน้านี้ครับ ก่อนหน้านี้เราทำนามาคือแถวบริเวณแถวนี้จะไม่ได้ผลผลิตแบบนี้นะครับแต่พ่อก็ปรับปรุงดินมาเรื่อยครับโดยการใช้ใบไม้พวกไอ้ปุ๋ยธรรมชาติต่างๆครับพวกปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ใช่ กลบแล้วก็ หวานถั่วพุ่ม
พวกถั่วพุ่มตัวอะไรต่างๆอ่ะหว่านไถกลบมาทุกๆปีครับปรับพื้นดินเพิ่มธาตุอาหารในดินมาเรื่อยครับโอ้ตัวนี้ฝนตกหนักครับเจอกันครับ ทำให้ข้าวของเราเนี่ยครับ สภาพข้าวของเราก็ทุกวันนี้ก็โอ้พอได้ครับ ดีเลยแหละครับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะๆมากครับ
ใช้กลุ่มตัวทำ
ยังไงนะพ่อ
เริ่มได้ผลแล้ว คือระยะยาวเนี่ยใช้กลบตอซังมันจะขึ้นสวย มันจะเสมอ
ไถกลบตอซังมาทุกๆปีนะตั้งแต่เริ่มทำเนาะ
เป็นสิบสิบปีเลย
เป็นสิบสิบปีกว่าจะได้ขนาดนี้นะ
ได้ขนาดนี้
นี่
นี่ตัวตรงนี้นี่จะเป็นพวกเศษ ต้นมัน
อ๋อนี่ตรงนี้ไอ้บริเวณแถวนี้พอเอาต้นมัน
ต้น ครับ ต้นมันกับพวกที่เขาสับ ที่มันเป็นท่อนๆที่มันเป็นเศษต่างๆแล้วก็เอานี่แหละ มันขี้เหร่ตรงนี้ ก็เอาพวก นี่แหละตักใส่ตักใส่ตักใส่ แล้วก็เอาคราดให้มันทั่วแล้วก็ไถกลบดูอะ มันสวยย่อยสลาย
นี่ครับ มองไปสุดสายตานี่ก็คือเขาเรียกว่าข้าวที่จะมาได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลาเป็น10 ปีนะครับพ่อใช้ทั้งการปรับหน้าดินนะครับ
คือการไถกลบโตสั้น
ไถกลบตอซังปรับหน้าดินให้มันเขาเรียกว่ามันมีความเสมอความ เรียบ
ความลาดเอียงให้
ลาดเอียงมันเท่าๆกันสามารถเก็บกักเก็บน้ำได้
น้ำ
บริหารน้ำได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไอ้พวกธาตุอาหารในดินก็ใช้พวกเศษใบไม้ต่างๆครับ
เศษใบไม้
ไอ้พวกต้นมันเศษอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นอินทรีย์วัตถุครับ อินทรีย์วัตถุเราเอาลงตรงนี้หมดแล้วก็ไถกลบ และทำให้มันทำให้เพิ่มธาตุอาหารในดินนะพ่อเนาะ
ครับตรงไหนที่มันขี้เหร่มากเป็นดินทรายมากเนี่ยใช้ปุ๋ยขี้ไก่เป็นขี้ไก่มาโรยแล้วก็ไถกลบ
ใช้ปุ๋ยขี้ไก่มาโรยแล้วก็ไถกลบ
ไถกลบ
จริงๆปุ๋ยขี้ไก่นี่เราใช้ทั้งแปลงมันแปลงอ้อยแปลงข้าวเลยนะครับ
ได้
ได้หมดเลย
โอ้ยมัน ข้าวได้ ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าขี้วัวขี้ควายเนี่ยมันดีแต่มันหญ้ามันจะเกิด
อ๋อขี้วัวขี้ควายดีแต่หญ้ามันจะขึ้น
หญ้า มันจะขึ้นแต่มันสวยทนอยู่
เพราะว่าส่วนใหญ่พวกวัวพวกควายมันกินหญ้า
กินหญ้า
แล้วเวลาขี้ออกมามันจะมีพวกเม็ดหญ้าพวกไอ้
มีเม็ด
มีเม็ดพันธุ์ของหญ้าต่างๆอ่ะ
เข้ามาขยายพันธุ์ให้เลย
มันขยายพันธุ์
แต่ถ้าไก่มันกินหัวอาหารกับรำ
อ๋อถ้าไก่กินหัวอาหารกระดำ
ก็กินหัวอาหาร ครับกินหัวอาหารมันจะ มาถึงก็หวานแล้วก็ไถกลบ
ครับ
บุกการย่อยสลาย
นี่ครับฝนตกมาครับตอนนี้แต่ก็เริ่มปรอยๆครับฝนตกแดดออก นี่ครับอันนี้เป็น
นี่ที่หว่านใหม่
ที่หว่านใหม่ของเราครับ
เมื่อวันที่30ไปนี่แหละ30 กรกฎาคม
หว่านเมื่อวันที่30กรกฎาคมครับแปลงนี้ถ้า เพื่อนๆจำได้ก็แปลงนี้จริงๆก่อนหน้านี้เราปลูกมันครับ ปลูกมันแล้วก็ เอามันออกแล้วก็เป็นหว่านข้าวเลยครับตรงนี้จะเป็น
เพราะว่ามันแฉะปลูกไม่ได้ช่วงนี้ เกี่ยวข้าวเสร็จค่อยปลูก
พ่อบอกว่าตอนถอนมันเสร็จอะ ถอนมันเสร็จดินตรงนี้มันค่อนข้างจะแฉะถ้าเราจะมาปลูกมันอ่ะมันดินไม่เหมาะกับการปลูกมันพ่อก็เลยบอกว่างั้นหว่านข้าวรอ พอข้าวจะไปเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกาหรือธันวาตรงนี้ครับ เกี่ยวข้าวเสร็จพอดีแล้วดินมันจะเหมาะกับการปลูกมันแล้วก็กลับมาปลูกมันใหม่ นี่ครับ ก็งอกมาเกือบจะเต็มพื้นที่แล้วครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นนาที่แอดมินหว่าน ด้วยฝีมือแอดมินเองครับข้างกระท่อมฝั่ง ทิศใต้ของเราครับ บรรยากาศยามเย็นครับวันนี้พ่อมา ซ่อมคันนาครับเพราะมันมีบางนาบางจุด ที่ ขาด เดี๋ยวเราจะมาปะมาซ่อมแซมเพื่อถ้าน้ำหรือฝนมา นาบางเขาเรียกตรงจุดบางจุดยังไม่มีน้ำขังครับเวลาไม่มีน้ำขังแล้วหญ้าค่อนข้างที่จะ โตแข็งครับโตเร็ว ครับคือนาบริเวณแถวนี้ตั้งแต่ผมเกิดมาตั้งแต่เห็นมาครับปีนี้น่าจะเป็นปีที่ข้าวเขาเรียกนะ โตได้ประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลมากสุดนะครับโตเต็มนา เต็มพื้นที่ดีจริงๆครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้จะแถวนี้จะไม่เกิดครับยิ่ง ใต้ต้นไม้เป็นต้นว้า ลูกว้าครับ ลูกว่า นี่ครับ ตรงนี้พ่อตัดไปรอบหนึ่งนะครับพวกบริเวณใต้ต้นไม้มันจะมีอะไรนะพ่อ ไนโตรเจนสูง แล้วต้นข้าวจะสวยไนโตรเจนจริงๆก็คือ มันจะทำให้พวกพืชอ่ะ เจริญเติบโตได้ดีครับแล้วมันจะสวยกว่าปกติสวยกว่าเพื่อน
ใต้ใบไม้
แล้ว กว่าจะ ถึงเวลา ตั้งท้องถึงเวลาข้าวออกรวงต้นพวกนี้ที่มันสูงจัดๆนะครับ
มันจะเสียแต่ใบ
ถึง พอเข้าหน้าหนาวลมมันจะมาแล้วมันพัดต้นข้าวอาจจะทำให้ต้นข้าวพวกนี้ล้มได้ครับเวลาข้าวล้มคือล้มแบบระเนระนาดเลยครับล้มเป็นแบบ เป็นเสื่อเป็นราบเป็นหน้าเสื่อเลย
พาไปดู
มันจะทำให้ผลผลิตไม่ได้ตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนจำได้ก็ที่ พ่อตัด วันนั้นครับอันนี้ก็โตมา ก็ยังสวยกว่าชาวบ้านอยู่ครับเพราะว่า ดินบริเวณนี้ไนโตรเจนในดินค่อนข้างสูงจริงๆ ส่วนนาฝั่งนี้ก็เนี่ยเริ่มมีเนี่ยครับนาฝั่งนี้ มันเป็นเขาเรียกว่านาจุดรับน้ำจากเนินฝั่งนั้นครับ ทำให้เขาเรียกนะ คันนาตรงมุมคันนาครับมันกักเก็บน้ำไม่ได้เพราะว่าคันนามันหัก คันนามันพังไปเลย ครับ ชมบรรยากาศยามเย็นกันนะครับกับพ่อ สองคน มองไปไกลๆก็เป็นกระท่อมทำใจของเราครับ นี่ครับพ่อตัดทั้งแปลงเลยนะครับเนี่ย นาเนี่ยครับ ร่องรอยการตัดยังเห็นอยู่ครับแต่พอมองด้วยเป็นภาพรวมแล้วรู้สึกว่าต้นข้าวมันจะโตกลับมาใหม่นี่คือชนะพวกต้นหญ้าครับหญ้าเวลา ตัด แบบนี้มันจะสู้ ข้าวไม่ค่อยได้
ตัวนี้น่าจะต้องได้ตัด
เนี่ยครับ ก่อนตัดเนี่ยครับไม่มีนะถ้าไม่มีน้ำขังบริเวณอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับต้นหญ้าตัวเราจะเยอะมากครับ
มันไม่มีน้ำขัง
เข้ามาแทรก กับข้าวของเราคือแบบวัชพืชแบบเต็มไปหมดครับ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมตรงคันนามุมนี้นะครับแล้วก็ พอฝนตกมานานี้จะมีน้ำขังพอมีน้ำขังระดับหนึ่ง เดี๋ยว พ่อ จะมาตัดหรือพ่อกับผมเนี่ยนะครับจะมาตัด ทั้งแปลงเลยครับตัดเป็นเหมือนตัดหญ้าเนี่ยแหละครับ ตัดข้าวออกเลยแล้วให้ข้าวมันโตขึ้นมาใหม่ แล้วมันจะทำให้ข้าวกลับมา สวยกว่าเดิมแล้วก็หญ้าพวกนี้มันจะแพ้ข้าวเนี่ยอย่างเช่นนานี้ครับ เดี๋ยวจะให้มาดูร่องรอยของ มุมคันนาที่หัก นี่พ่อก็
ซ่อมครั้งหนึ่งแล้ว
ซ่อมหลายรอบอยู่เหมือนกันครับ หักนี่คือหน้ากว้างประมาณสัก 4-5 เมตร ได้ประมาณ 3-4 เมตรนะครับนี่ ต้อง
ความลึกประมาณเมตรหนึ่ง
ความลึกประมาณเมตรหนึ่ง
แต่ซ่อมไปอันนี้หมดเลย
ครับ
แต่ก็ไม่อยู่นะ
ยังไม่อยู่เพราะนาจริงๆนาของเราแปลงของเรานี่จะเป็นดินทรายครับ ดินค่อนข้างที่จะแบบเปราะบางครับเวลาน้ำมาก็คือพวกคันนาอย่างเงี้ยครับมันจะอุ้มน้ำแล้วเวลาแบบพอมันแบกน้ำเยอะๆแล้วมันเอาไม่อยู่ครับ ตรงไหนจุดที่อ่อนไหวที่สุดและจุดที่แบบ
มีรูหนู
รับ รองรับน้ำเยอะที่สุดหรือพวกมีรูมีอะไรต่างๆมันจะหักตรงนั้นครับ อันนี้ก็คือพ่อพยายามซ่อมหลายรอบแล้วครับ
ต้องเอา
วิธีการซ่อมตอนนี้คือเราใช้
ถุงหัวอาหาร
กระสอบ พวกกระสอบหัวอาหารเลี้ยง ไก่เลี้ยงอะไรต่างๆครับมาใส่ดิน ตักดินใส่แล้วก็มัดแล้วก็มาวางเป็นแนวกั้นเนี่ยครับแล้วก็เนี่ย
เพื่อ เป็นกระสอบทราย
พ่อใช้อะไรเนี่ย อินเจ็ตนะเนี่ย
เป็นแผ่นยางพลาสติกอิน
เป็นยางพลาสติกอินเจ็ตมาช่วยด้วย
เอามาให้มันไหลเป็นน้ำล้นตรง
อ๋อพอใช้เป็นน้ำล้นด้วย ก็เดี๋ยวผมกับพ่อก็จะซ่อมตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าจากลากันครับรับชมบรรยากาศ นี่ครับแปลงนาของเราครับสวยสดงดงามช่วงนี้ประมาณสัก 5 โมงเย็นครับ เดี๋ยววันหลังก็จะมาพามาดูเขาเรียกนะ การอัปเดตเจริญเติบโตไปเรื่อยๆครับโอเคครับสวัสดีครับ